มาดูจังหวะนี้ เจอหนึ่งเจอหนึ่งอยู่บนหลังคาขึ้นมาได้ไง ขึ้นมาได้ยังไง หลบรอน้อง หลบรอน้อง เจอโทก้อนบีหรือเปล่า เจอโทก้อนบีหรือเปล่า ยิงไปเต็มหัว หัวแตก เอ้ย มึงอยู่ข้างหน้าเหรอไอ้น้อง เอ้ย มันบินมา เฮ้ยเฮ้ยซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนหรอ เลือดไม่ลดเลยนะ โอเคนะผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วย มา มาสิ มาสิ เรียบร้อย หัวแตกเลยอะ เมื่อกี้แบบว่ามันลงมาพอดีแล้วหัวแตกไปเลยอะ <laughs> โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เจอกับหมวดอาชีพอีกแล้วนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับเป็นคลิป น้ำตกสาริกานะครับผมใครยังไม่ดูก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะจ๊ะแต่ว่า คลิปไม่ขึ้นฟีดเลยอะ โอเคมาครับผมวันนี้เจอกับในหมวดอาชีพนักโทษนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอาชีพได้หรือเปล่านะครับ อาชีพนักโทษเนี่ย เฮ้ยเจอหนึ่งตัว ลูกสองนัดหัวไม่ตาย เรียบร้อยตายหนึ่งเฮ้ยมีอยู่ข้างล่างอีกหนึ่งตัว ใจหนึ่งตัวนี่ไง เห็นอยู่เมื่อกี้นะมันขึ้นอยู่ในแมปนะน้องนะ ฟาร์มาสนี่คือปืนที่เราชื่นชอบนะครับท่านผู้ชม มาเลยมาเลย มานะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปน้ำตกก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะจ๊ะผมเพราะว่ามันก็สนุกมากเลยนะครับ คนเยอะมากนะครับ เป็นการไปพักผ่อนวันหยุดของผมนะครับผมจากการทำงานนะ มาพอเราไปพักผ่อนแล้วเราก็มาทำงานเล่นเกมต่อนะครับผม โอเค อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะ นี่ไงฝ่ามาเราแดงแปรดแล้ว ก็น่าจะเจอไดเจอไดนะจ๊ะเจอไดเลย เปียว เอ้ยมีตัวน่ะ มีตัวนะเมื่อกี้นะมีตัวนะ นี่ไงไอวอไอวอแดงอุ้ยอุ้ยตรงนี้คนเยอะมากครับผู้ชม ตรงนี้คนเยอะมากไหนสกบสิหาคนหาคน ไหมไม่มีตัวเอ้ยเจอหนึ่งตัว โอ้โหสองนัดล่วงนี่ไงโทก้อนปืนเรา เจออีกหนึ่งตัวอุ้ย อะไรวะ เอ็งเนี่ยไม่รู้เลยเหรอว่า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 ข้าจะมาไอ้น้อง อุ้ยหลังเข้าหลังยิงหน้าก็มาอือหือหลบกันท่านผู้ชม โอ้ย ตึงเปรี้ยเลยตึงเปรี้ยเลยตอนนี้เราจัดไปห้าคิวแล้วนะครับ ว่าแต่ไอ้หมอนี่เราจะมาล้างแค้นมันยืนยืนนิ่งจะวัดไหมจะวัดไหมจะวัดหรือเปล่า พี่ฟาร์มาเลเวลสามนะน้อง จะวัดก็ได้อยู่ได้อยู่ อ่าโอเคนะผมก็มาต่อกับอาชีพเหมือนเกินมาเดิมนะครับผมว่า ผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอาชีพได้หรือเปล่าเนี่ยนักโทษเนี่ย <laughs> แต่อย่าหาเป็นทำอาชีพเลยนะครับผมอาชีพนี้ไม่ดีนะ แต่ชุดเท่ก็ต้องจัดหน่อยละอุ้ย มีเป้าแดงๆนะครับท่านผู้ชม ข้างบนมีคนหรือเปล่าเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มหัวอืมอืมวิ่งท่านผู้ชมวิ่งไอ้บอลไปก่อนโอ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 อย่าทำพี่น้อง หลบก่อนทำก่อนปั๊มยาปั๊มยาอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วไอ้บอลไปก่อนอืมเกือบตาย เกือบตายชักแม็กชักแม็กยิงเรียบร้อยอือ ว่าจะแน่ที่แท้ก็สู้พี่ไม่ได้ นี่ไงอยู่ตรงนี้ยิงกันหรอยิงกันหรอยิงหรอฟาร์มาสักหน่อยไหมฟาร์มาสักหน่อยอุ้ยฟาร์มาแรงมากท่านผู้ชม ดาวไปหนึ่งตัวนะครับผม เจออีกหนึ่ง ไม่ใช่นี่หว่านี่ไงนี่ไงนี่ไงเจออีกหนึ่งละ โอ้โหตอนนี้เราจัดไปเก้าคิว อะไรวะน่ะ ไม่รู้ มา จะไปเก้าคิวแล้วไหนนะมีตัวไหมนะเดี๋ยววิ่งวนก่อนนะครับเดี๋ยวเราเผื่อเราไปฟาร์มเดี๋ยวเราจะตุยเย่ตุยเย่นะครับผม ไหนเอ่ยมีตัวหรือเปล่านะ ก็ไม่มีนี่ โอเคแล้วผมเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันดีกว่านะครับ โหตอนนี้เราจัดไปสิบคิวแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าได้อยู่นะจ๊ะ อาชีพนักโทษเราก็ อย่าหาเรียกว่าอาชีพหรอกเรียกว่า นักโทษแล้วกัน นักโทษแหกคุกแล้วกันนะมา วันนี้เรามาในธีมนักโทษแหกคุกนะครับท่านผู้ชม อยากให้ผมคลิปหน้าอยากให้ผมมาในธีมอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับคนละหนึ่งคอมเมนต์นะจ๊ะ เพื่อเป็นการ ไม่รู้เลยกัน เอ้ย ยืนนิ่งยืนนิ่งหรอ ไม่รู้ด้วยว่าเรามา วิ่งขวามาสายมา ซ้ำก่อนนะท่านผู้ชม ตัวหนึ่งไปไหนนี่ไงจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋โอ้โห เอามันไม่มีปืนเลยอ่ะ อืมอยู่ไหนนอนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเหรอเจอแล้วเหรอลากหัวไปหน่อยลากหัวไปหน่อยเอ้ยเจ็บหนึ่งดาวอีกหนึ่ง เอ้ย ยิงหน่อยอุ้ยอะไรกันวะเนี่ย ปั๊มยาก่อนท่านผู้ชมเจ็บมากอือ ปั๊มยาซ่อมเกราะไปลุย เดี๋ยวเราจะพุ่งไปจัดการเขา ลูกซองลูกซองเจ็บหนึ่งเรียบร้อย อืม ถือว่า ตรานี้ก็เรามาได้สวยนะครับท่านผู้ชม
ไปที่คลังแสง
ซ้ำไป ซ้ำไป สิบสี่คิวแล้ว ตอนนี้เหลืออีกยี่สิบหกคนนะครับผม อืมตอนนี้คือแบบว่า ตึงเปรี้ย เจออีกหนึ่งตัวเหรอเอ็มหมอนี่ เอ็งจะไปไหน อืมเอ็งจะไปไหน เอ็งไม่ได้ เอ็งจะไปไหนนี่ไงสเต็ปของเรามันต่างกัน นี่ไง สิบห้าคิวโหย ยังกับมาแจกพี่น้อง โอ้โหคนไปได้หมดวิ่งหารอบแมปแล้วเนี่ยนะครับ ไม่เจอใครเลยอะเราวิ่งหารอบแมปไปละ นี่ไงได้ยินเสียงรถได้ยินเสียงรถเดียวดาวหนึ่ง อืม เฮ้ยข้างหน้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  อุ้ยอย่าเพิ่งทำพี่น้อง เจ็บยืนนิ่งเหรอจ้าเรียบร้อยนี่ครับผม ข้อดีของฟาร์มาสมาตีดาวหนึ่ง ได้หนึ่งตัวนะครับผม โอเค ถือว่าไว้ได้สวยนะครับ ฟาร์มาสนะครับผมบอกเลยโคตรโคตรตึงอ่ะ คือปืนที่โกงมากนะถ้าเป็นเวลสามเนี่ยฟาร์มาสนะครับ ใครที่เล่นไม่เป็นเดี๋ยวลองไปเล่นดูนะ ไหนอยู่ไหนนี่ไง เดี๋ยวก็ได้อีกหนึ่งคิวเป็นสิบแปดคิวนะครับ อุ้ยผมก็นึกว่ามันจะ ขึ้นไปบนหลังคานะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ มันเลยหลังคามาแล้วเนี่ย ตอนนี้เหลืออีกสิบสองคนนะครับท่านผู้ชม มีคนหรือเปล่านะ มีคนหรือเปล่านี่ไงนี่ไงนี่ไงหนุ่มเสื้อขาวเรียบร้อย หวานเจี๊ยบนะครับท่านผู้ชมตอนนี้สิบเก้าคิวโอ้โห เรามาได้สวยงามนะครับ มา เราขึ้นบนหลังคาดีกว่า เหมือนจะมีคนอยู่บนหลังคา ดูเชิงก่อน ไม่ไปแล้วลึงสักหน่อยเอี้ยง จุ๊บสวยงามแล้วผมเกือบเกือบเลย มันอยู่ข้างบนตรงนี้เมื่อกี้เห็นแวบๆไปไหนไปไหนมีคนโดนลงหนึ่งไปอืม โอ้ยใจเย็นพ่อหนุ่มมาดิมาสิเจอโถก้อนหรือเปล่าเต็มหัว มาสิข้างล่างก็มีเพื่อนกันหรอเพื่อนกันหรออุ้ยอุ้ยอุ้ย ปืนอะไรวะเนี่ย ใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นพ่อหนุ่ม เราคุยกันได้ คุยกันได้เรียบร้อยคุยกันได้หรือเปล่าซ้ำไปก่อนครับเดี๋ยวมีเพื่อนมาชุบ ไอวอลไม่ได้สวยงามเราซ้ำก่อน ตอนนี้จัดไปยี่สิบเอ็ดคิวแล้วครับท่านผู้ชม ยี่สิบเอ็ดคิวแล้วนะครับ จัดว่าแจ่มนะผมจัดว่าแจ่มจะเก็บของแป๊บนึงนะฮะ มีของอะไรหรือเปล่าเก็บยาเพิ่มเติมกระสุนเพิ่มเติมนะครับผม โอเควิ่งไปละเดี๋ยวผมขออนุญาตโดดเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวไปดักวงกันเนาะ มา นี่ไงนี่ไงใช่ตัวนี้หรือเปล่าใช่ตัวนี้หรือเปล่าใช่ไม่ใช่ไม่รู้แต่ตอนนี้จะไปรอยตูดตุยตูดมาแล้ว ตุยตูดหายไปไหนนี่ไง หลบก่อน ยิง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  ไม่ตายไม่โดนด้วยไม่โดนไม่โดนจะรู้จักฟาร์มาหรือเปล่าโอ้โหนัดละหกสิบหก อย่างแรงอ่ะน่าจะไม่มีเกราะนะครับผม โอเค มาเราได้ยี่สิบสองคิวแล้วอุ้ยเกมนี้คิวสวยจัง สวยมากเลยนะครับผม มามามา สี่คนนะครับผมถ้าไม่รวมเราก็เหลือสามคนนะครับเอ้ยฟาร์มัสเราไม่สโคปหายไปไหนเนี่ย ไม่เห็นตัวเลยนะครับท่านผู้ชม นักโทษแบบแหกคุกไล่ล่าหมดเลย ตอนนี้เหลือสามคนแล้ว อือหือขอสัก ขอจะยิงกันแล้วกัน ขอขอขอเป็นตี้เดียวกันได้ไหมอินี่ไงนี่ไง ขอในขอก็โดนเลย ขอก็โดนเลยใช่ไหมขอโดนเลยใช่ไหมขอโดนเลยใช่ไหมยิงอะไรมายิงอะไรมาใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่ม ปั๊มยาไปก่อนนะครับผมไอ้คนนี้เป็นงานนี่คนนี้มันเป็นงาน เป็นงานหรอจ๊ะเป็นงานหรอจ๊ะ ขอหวยสักหน่อยนี่ไง <laughs> เจ็บนะครับผมต่อทีทีละร้อยทีละร้อยเนี่ยต้องปั๊มยานะ ไม่ปั๊มยาก็เรียบร้อยนะจ๊ะ มาซีมาซี มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยจ้าวางอะไรวางอะไรบินมาหรอบินมาหรอโทก้อนโทก้อนทำงานโทก้อนทำงานเรียบร้อย วู้นี่ไงเดี๋ยวผมเต้นใส่นี่ไง <laughs> นี่ <laughs> กดสติ๊กเกอร์ใส่ด้วย ใจเย็นพ่อหนุ่มไม่ต้องใจร้อนนะจ๊ะ โอเคนะผมเหลืออีกหนึ่งคนนะครับ ยี่สิบสามคิวนะครับผมถ้าเราฆ่าเขาได้เราก็จะเป็นยี่สิบสี่คิวแต่เหมือนจะได้ยินเสียงรถ แล้วมีตัววิ่งมาอย่างนี้หัวแตกเฮ้ย นี่ไงท่านี้ โอ้ยังเท่อะ โอ้ยนี่ไงบัลลังก์ด้วยเราก็จัดไปยี่สิบสี่คิวนะผม โอเคนะเพื่อนๆก็สำหรับ นักโทษแหกคุกมาก็ถือว่าไปได้สวยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมบายบาย